แล้วอีกเรื่องนึงที่ตลาดให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครับรัสเซียเนี่ยเพิ่งจะมีการเฉลิมฉลอง Victory Day กันไปนะครับโดยคุณปูตินก็ออกมาบอกว่าพร้อมครับจะเดินหน้าทำสงครามกับยูเครนนะครับ โดยผู้นำรัสเซียนะครับยืนยันจะเดินหน้าทำสงครามต่อไปโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของประเทศขณะที่มีการเฉลิมฉลองนะครับวันแห่งชัยชนะด้วยการจัดงานสวนสนามทางทหารครั้งใหญ่ใจกลางกรุงมอสโกเลยทีเดียวครับ ในการแสดงสุนทรพจน์ครั้งนี้นะครับคุณปูตินย้ำนะครับว่าเราได้มีการขับไล่การก่อการร้ายระหว่างประเทศแล้วก็จะปกป้องผู้อยู่อาศัยในดอนบาสครับแล้วก็จะมั่นใจว่าความมั่นคงของรัสเซียจะยังคงอยู่ต่อไป รายงานข่าวก็ระบุด้วยนะครับว่าการจัดงานเฉลิมฉลองด้วยขบวนพาเหรดที่จัตุรัสแดงเนี่ยปีนี้มีบรรยากาศเหมือนกับที่เคยจัดมาแต่ขนาดของงานเล็กลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยมีการใช้รถถังรุ่นวินเทจนะครับจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2เพียง1คันออกมาร่วมขบวนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้มีการนำรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาแสดงอย่างใดนะครับพร้อมๆกับเครื่องบินเนี่ยก็มีการโชว์เครื่องบินบนน่านฟ้ากรุงมอสโกเหมือนปีก่อนๆด้วย แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่มีพิธีเปิดนะครับกองทัพรัสเซียได้มีการยิงขีปนาวุธจำนวนมากถล่มกรุงเคียฟแต่เจ้าหน้าที่ของยูเครนก็บอกนะครับว่าระบบป้องกันการอากาศเนี่ยสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้ 23 ลูกจากทั้งหมด 25 ลูกนะครับรัสเซียมีการโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ที่มีการบุกรุกนะครับในช่วงปีก่อนหน้าแล้วก็แคว้นดอนบาสครับทางตะวันออกของยูเครนเนี่ยก็เป็นพื้นที่หลักในการสู้รบของทั้งสองฝ่ายครับ โดยตอนนี้นะครับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปครับซึ่งมีกำหนดการเยือนกรุงเคียฟของยูเครนเนี่ยออกมาทวีตข้อความบอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาเยือนกรุงเคียฟแล้วก็บอกว่ายุโรปยังคงให้การสนับสนุนนะครับยูเครนจะยังคงเป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรที่ดีกันต่อไปแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่ารัสเซียยังคงเดินหน้านะครับแล้วก็ตอกย้ำจุดยืนในการก่อสงครามในการเข้าไปทำสงครามในครั้งนี้ขณะที่มีหลายๆประเทศนะครับก็เริ่มออกมาใช้มาตรการที่มีความเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆทั้งมาตรการคว่ำบาตรทางการเมืองแล้วก็มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับดูเหมือนว่าสงครามครั้งนี้ไม่น่าจะจบลงง่ายๆรัสเซียยังคงมีความมั่นใจทางยูเครนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้แต่อย่างใดครับพี่แบงค์เป็นวันสำคัญของรัสเซียครับที่เขามีการเฉลิมฉลองกันไปเมื่อวานนี้นะครับหากคุณผู้ชมไปดูหน่อยฮะว่าการสู้รบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสมรภูมินะครับมีการขับเคลื่อนไปตรงไหนบ้างแล้วก็การโจมตีนะครับไปอยู่ที่ตรงไหนบ้างอย่างที่เราบอกไปหลักๆเนี่ยอยู่ทางฝั่งตะวันออกของ ทางใต้นะครับแล้วก็ฝั่งตะวันออกของยูเครนนะครับโดยจะเห็นว่าดอนบาสเนี่ยคือสมรภูมิหลักที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดเลยครับ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยุโรปก็ยังคงเป็นพันธมิตรนะครับที่เหนียวแน่นกับยูเครนครับ ทางยุโรปนะครับล่าสุดออกมาบอกว่าจะใช้มาตรการในการคว่ำบาตรบริษัทของรัสเซียนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ รัสเซียในการทำสงครามครั้งนี้ครับ โดยการคว่ำบาตรครั้งนี้เนี่ยก็ลุกลามนะครับไม่ใช่การคว่ำบาตรเฉพาะแก่รัสเซียเท่านั้น มีการ ขยายมาตรการคว่ำบาตรไปยังจีนด้วยครับเพราะว่ายุโรปเองก็มองว่าจีนเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับที่มีความสำคัญกับรัสเซียแล้วก็มี firm หรือว่ามีบริษัทหลายบริษัทของจีนครับให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการทำสงครามครั้งนี้ด้วย ตอนนี้นะครับมี 8 บริษัทครับที่อยู่ในฮ่องกงนะครับแล้วก็ทำธุรกิจใน mainland China เนี่ย ได้รับผลกระทบนะครับถูก ขึ้นบัญชีดำ ในการคว่ำบาตรครั้งนี้มีบริษัทนะครับ Sino Electronics มี 3HC Semiconductors มี Sigma Technology นะครับมี King Pai Technology Asia Pacific Links Jordan Industry Alpha Trading แล้วก็ Alpha Trading นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในข่ายนะครับที่ทางยุโรปมองว่าเข้าไป ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับรัสเซียในการทำสงครามครั้งนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยพอยุโรปออกมาบอกว่าจะมีการใช้มาตรการแบล็คลิสต์คว่ำบาตรบริษัทจีนนะครับทางจีนก็ออกมาบอกว่าพร้อมจะตอบโต้เช่นกันครับหากมีการขึ้นบัญชีดำตามการคว่ำบาตรครั้งใหม่นะครับโดยจีนออกมาบอกว่าคัดค้านครับที่บางประเทศจะใช้กฎหมายของตนเองเพื่อคว่ำบาตรแต่เพียงฝ่ายเดียวต่อประเทศอื่นและจีนบอกจะใช้มาตรการตอบโต้ที่จำเป็นเพื่อรักษาสิทธิตามกฎหมายและก็ผลประโยชน์ของประเทศจีนนะครับ โดย EU มีแผนจะขึ้นบัญชีดำของบริษัทจีนหลายแห่งเลยนะครับโดยอ้างว่าบริษัทต่างๆได้ละเมิดการทำการค้ากับรัสเซียนะครับที่ EU ประกาศขึ้นบัญชีดำไว้นะครับเรื่องนี้ก็ลุกลามบานปลายแล้วก็เศรษฐกิจได้รับผลกระทบนะครับไม่ใช่แค่จีนกับรัสเซียเท่านั้นยุโรปยูเครนก็ได้รับผลกระทบกันไปทั่วหน้าครับพี่แบงค์